สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องของคุณชอบเล่นเกมแต่ชอบเล่นเอง จะบอกให้ว่าไอ้ความคิดที่ว่าจะแอบไปเก็บ side quest ก่อนน่ะมันไม่สำเร็จอ่ะ คือทุกครั้งที่มันตื่นเช้ามามันมีอะไรให้เราอัดทุกครั้งเลย เออมันจะอย่างนี้ก็อัดมาให้ดูทุก part แล้วนี่เราเข้าสู่ part ที่หกแล้วฮะใครมาเรียกเราอ่ะ ซูโม่แล้วก็ที่รักอยู่นี่แล้ว โอ้แคตตปี้นายสบายดีหรือเปล่านายใช่แคตตปี้ตั้งแต่ part ที่หนึ่งหรือเปล่า ได้โปรด ช่วยเพื่อนของฉันด้วย เกิดอะไรขึ้น ตกทุกข์ได้ยากเหรอ มันงานของเราเลย ฉันไปเล่นกับเมทาพอด อืมตัวไหนวะไอตัวที่มันเป็นนั่นเหรอ ไอลังใหม่อะ แต่เมทาพอดอะหลงทางไปแล้ว เขายังหลงอยู่ โอ้โหมันฟังดูไม่เลวนะเนี่ย <laughs> มันเป็นกันกล้าแน่นอน มึงชี้เสือกอีกแล้วเหรอ จะมาแย่งงานกูเหรอ เฮ้ยเราอะจะมาเพื่อช่วยเมทาพอดนะฮะ ใครช่วยก็เหมือนกันจริงไหมล่ะ อย่านะเขาขอให้เราช่วยเขาไม่ได้ขอนาย ฮะ นายอะแค่มือสมัครเล่นคิดว่าจะไปช่วยได้จริงเหรอ ว่าไงนะมือสมัครเล่นเนาะ มันก็ไม่สำคัญใช่ไหมว่าใครจะไปช่วย เพราะว่ามันต้องช่วยแล้วจะได้เป็นฮีโร่ และฉันก็จะเป็นฮีโร่ ฟังนะแคตปี้ เราจะไปช่วยให้เอง นี่อะไรติดเนี่ย แล้วก็ ถ้าใครช่วยได้ก่อนก็ให้รางวัลคนนั้นดีไหมล่ะ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ ฉันไม่มีเงิน โอ้ ไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อนตัวน้อย เดี๋ยวฉันน่ะจะไปไถ แม่มึงทีหลังฮ่าฮ่าฮ่า โอ้เย่ นายมาจอยทีมเราได้นะ เรา อยากได้ ใครๆก็ได้มาอยู่กับทีมเราเพราะเรามันเห็นแก่ตัว เราทีมมินิ นั่นแหละ ไอ้พวกที่รัก แต่อย่ามาเรียกฉันว่าที่รักได้ไหม ฉันไม่ที่รักของแก เอาเป็นว่าใครไปช่วยก่อนชนะ ไปกันเถอะ แล้วมึงวิ่งขี้โกงใช่ไหมแคตปี้แบบจุดๆๆๆ ไม่ต้องห่วงเราจะไปช่วยเพื่อนนายให้ได้ก่อน และที่สำคัญเราจะไม่คิดเงินด้วยใช่ไหมใช่ นายควรจะทำไง ฉันไม่มีเงินเลยอ่ะ ฉันอยากจะช่วย ฉันไม่อยากจะไปร่วมทีมกับไอ้พวกมินนี่ด้วย มันจะบังคับฉัน ช่วยฉันหน่อยนะ ได้ ไม่ต้องห่วง โอเค เทตปี้ ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา Sinister Wood อันนี้เป็น quest หลักอ่ะ เราต้องไปช่วยให้ได้ เพราะงั้นเราก็ไปเลย รอบนี้เราจะเอาเพื่อนใหม่ไปด้วยนะ อ้อ พูดถึงเพื่อนใหม่อะที่ว่าได้มาเยอะๆ ถ้าเราไม่ได้แบบเปิดแคมป์ไว้นะ เพื่อนมันจะบอกว่า โอ้ ฉันไม่อยากอยู่จัง อยากจะมาอยู่ด้วยจังเลย แต่มันไม่มีบ้าน แล้วฉันก็เลยแบบไม่อยู่ด้วยละกัน แล้วมันก็ให้เงินเรา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามา อ่ะ ก็ลองเอาเพื่อนตัวนี้มาดูนะ มันเก่งเปล่าก็ไม่รู้ อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> ขี้เกียจตั้งชื่อเพื่อนแล้วมันเยอะเกินไป ได้มาทีห้าตัวเงี้ยนึกไม่ออกหรอก อ่ะ ไปก่อน เราต้องไปช่วย ชื่อว่าอะไรนะ ไอ้ลังไหมดักแด้นะเมตาพอด เมตาพอดหลงทางอยู่สักที่ใดที่หนึ่งเนี่ย เกนก้าแก๊งมันต้องอยู่ที่นี่แน่เลย ไอ้พวกขี้เหนียวนั่นน่ะ ไอ้ขี้งก ไอ้พวกเห็นแก่ตัว เราต้องรีบแล้ว เพราะเราอยากชนะมัน เราก็เห็นแก่ตัวนี่หว่า เอาแอปเปิลไป เงียบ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 โอ้ ท้องฉันอิ่มแล้ว ฉันไปต่อได้ ขอบคุณนะ ทีมช็อกโกแลต โอ้ จะมาช่วยเลยเหรอ yes ดีมากเลย ได้ลูกน้องเพิ่มมา ไม่มีใครอยากเป็นพวกเราเลยเหรอ โดนตบแล้วแบบไม่เชื่อฟังหน่อยเหรอ เอาแอปเปิลไป Give apple โอ้ย ตัวนี้หน้าตาน่ารักซะด้วย มีเป็นหมีที่มีรูปพระจันทร์บนหัว นายมาเป็นเพื่อนฉันมาเป็นทีมฉัน แต่เมื่อกี้ฉันเผลอทำเพื่อนตายไปคนนึงแล้วนะ นายคงไม่กังวลมากนัก ทุบมัน นี่เก้าแปด เฮ้ย มันฟื้นได้อะอ๋อ มันอยากมาเป็นเพื่อนเรา ไม่ใช่มันฟื้นได้ มา จงมาเป็นเพื่อนเรา ดีมาก ฉันชอบลูกน้องเยอะๆ ไปยิงมัน ยำมัน อีกที อีกที ปัง เจ็ดสิบ ตายไปซะ อ๋อ อยากมาเป็นพวกเหรอ เออ ดีดี โคตรเก่งอ่ะ โอ้เลเวลสิบสองเลยวะ เฮ้ย อยากเป็นลูกน้องกูเหรอ <laughs> ขอบใจมากเลย มาเป็นลูกน้องกูด่วน กูจะเลือดหมดแล้ว ช่วยถึงทีเถอะ ถึงแล้ว เฮ้ยเรามาไกลแล้วนะเนี่ยยังไม่เจอเลยอะเมตาพอดอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ตรงนั้นล่ะ แกลงทางมาหมดแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันน่ะรู้ว่าเมตาพอดอยู่ข้างหน้าแน่ๆเลย เพราะงั้นถ้าแกจะไปข้างหน้า เราไม่ยอม ฮะ แกจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เกนก้า นายจะต้อง ได้รับ การสั่งสอน ยำตีน แล้วไงอ่ะเราอ่ะจะครองโลกอยู่แล้วสุดท้ายแกก็ต้องเป็นลูกน้องเรา แล้วเราก็จะไปเอารางวัลจากแคตตปี้ที่มันไม่มีเงิน แคตตปี้จะมาเป็นลูกน้องเราด้วย นั่นแหละคือเป้าหมายของเราจะทำให้เราครองโลกได้ง่ายขึ้นถ้าเรามีแคตตปี้ เพราะงั้นพวกแกอย่ามาขวางทางออกไปให้พ้นทางไม่งั้น ต้องตาย bye bye นะจ๊ะที่รัก ไม่รู้ว่ากูมีตั้งแปดตัวฮะมึงถึงตายนะจะบอกให้ อืมเดินช่องไหนดีนะขวาหนึ่งช่องฮะ กูจะบอกให้ว่ามึงโดนยำ ยำ กูมีเยอะนะเออโดนยำนะหนักด้วยนะ ไปเลียกูเหรออุ้ยชิบอู้ท่าอะไรไม่รู้โอ้ยแต่บอกเลยมึงโดน กูมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวมึงสู้ได้ไหมล่ะ สู้กูไม่ได้หรอกโอ้ยอันนี้ก็โจมตีไม่โดนอะไรเลย เฮ้ย สะกดจิตที่กูหลับอ่ะอุ้ยหลับกลางอากาศ เจอพลังเจ็ดลุมหนึ่ง ตูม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  เอ้ยต้นไม้ sunflower มึงเดินเข้าไปที่ที่ที่ถึงนาทีเลยเนี่ย โอ้พลังโคตรเยอะ โอ้ยโดน Parasite อีกโอ้โหเดินไม่ได้โอ้ยมันรัดเราอ่า โอ้โห โหดสัตว์รัสเซีย ตายไหม นี่แน่ เฮ้ยกูยิงไปสามร้อยแล้วมั้งมึงยังไม่ตายอีกเหรอ ทำไมมึงพลังเยอะงี้ ตายซะตาย เฮ้ยอะไรอะ One or several move have been sealed อ่าถ้า status seal ก็คือเราใช้ท่าไม่ได้ โอ้ Shadow Punch เนาะไม่โดน อีบโดน โดนลัด ตายซะเถอะกันก้า ฉันยิงนายมาหลายร้อยแล้วยอมตายซะ นึกไม่ออกเลยว่าถ้าเราไม่ได้มากันเจ็ดตัวนี่มันจะสู้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยขวนมันดูดเลือดมันทั้งขวนทั้งดูดทั้งอะไรโอ้โหแสบสันสนุกสุดๆ เฮ้ย ตายซะ นี่แน่ ยอมตายเถอะ นี่แน่ เย่ ยอมแพ้ยัง มึงโดนยำตั้งเจ็ดต่อสามเนี่ยมันสู้ไม่ได้หรอก อ๋อ ใน cutscene พวกมึงมีแค่แค่สองตัว เรื่องจริงมาเจ็ด ฉันจะฝากไว้ก่อนเถอะ วิว <laughs> พวกเราไปช่วยเมทาพอดกันเถอะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เท่นักที่เราเจ็ดลุมสาม แต่ว่าคนชนะก็คือคนชนะ ฉันดูอยู่หมดเลยนะเมื่อกี้ นายมาหาฉันใช่ไหม นายคือเมทาพอดสินะ เรามาช่วยแล้ว แคตปี้เป็นห่วงนายมาก เย่ได้กลับบ้านแล้ว ฉันกลัวมากเลย ฉันก็เลย พยายามทำให้ ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ล่อ แข็งแกร่งจริงๆ ทำตัวแข็งๆอ่ะทำตัวแข็งๆโอ้ได้ item กี่อัน น่าจะเยอะโอ้แต่แบบยากมากอ่ะ ถ้าไม่ฟาร์มนี่มันจะสู้ไงวะ โอ้ฉันได้หมี หมีมาอยู่ด้วยกันเด้ เอ้ยมีอยู่มีที่อยู่ด้วยโชคดีจัง เนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันไม่มีที่อยู่มันจะบอกว่าโอ้ไม่มีบ้านเลยฉันไปแล้วนะ <laughs> จงเอาเงินไปไม่ต้องเอาขี้เกียจตั้งชื่อเดี๋ยวค่อยคิด เยี่ยมเลยนายกลับมาแล้วนะเมทาพอด ขอบใจมากเลยนะแคทปี้ที่ส่งทีมไปช่วยฉัน ขอบคุณมากเลยนะที่รักกับสมู ผมจะเป็นแบบ DreamMakerchannel ให้ได้ ซาบซึ้งจริงๆ ผมไม่มีเงินนะ ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินหรอก แค่นายซึ้งเราก็พอใจแล้ว มันยิ่งทำให้ผมซึ้งมากกว่าอีกผมจะเป็นแบบซูโม่ DreamMakerchannel ให้ได้ ขอบคุณมากที่ไปช่วยนะ ตอนโตขึ้นมาฉันจะต้องเป็นแบบ DreamMakerchannel พูดแล้วพูดอีก ตามฝันให้ได้นะ ฉันมีไอเดียแล้ว ซูโม่เราจะทำอะไรไหม เราควรจะทำอะไรให้มัน เยี่ยมยิ่งกว่านี้สำหรับฐานของเรา เยี่ยมไปเลยนายทำอะไรอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ขอ มาช่วยงานด้วยนะตอนที่ฉันโตแล้ว ตอนที่ฉันเป็นบัตเตอร์ฟรี ฉันด้วยฉันด้วย ได้เลยถ้าเกิดอยากจะมาเป็นเบ้ก็มาได้เลยอุ๊ยพูดความจริงออกไป โอเคเรามาสร้างฐานกันเถอะ อืมได้เลยเย้ เฮ้ยสร้างฐานได้อีก สโมและที่รักขอบคุณมากนะครับ คราวหน้าก็ระวังหน่อยนะอย่าไปอยู่ตั้งชั้นสิบสามอย่างนั้นนะโคตรลึก เกือบตายกันไปหลายคนเออไม่ใช่เกือบตายหลายคนนี่ว่าตายไปตัวหนึ่งด้วย เฮ้ย เราอะทำงานฟรี แต่มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ดีก็ปล่อยให้พวกเกนก้ามันทำเรื่องแย่ๆได้ ฮีโร่ก็ต้องใช้เงินนะแต่วันเนี้ยเหนื่อยแล้ว ฉันกลับบ้านพักผ่อนก่อนดีกว่านะไว้เจอกันใหม่ เช้าวันถัดมา สงสัยอย่างเดียวอ่ะมึงจะมี quest โผล่มาทุกวันปะ สวัสดีวันนี้เราก็ไป โอ้ quest มาจริงๆด้วยเนี่ย ฮัลโหล นั่นมันใครนะ อ๋อ นี่มันทีมช็อกโกแลตใช่ไหมที่ช่วยฉันวันก่อนน่ะ เอ้ยไม่ได้ช่วยนี่วะที่ว่าไปยืนฟังฉันวันก่อนน่ะ ใช่แล้ว แล้ว นาย ที่วันนั้น ต้องให้อีกทีมนึงเขา ขู่ให้ใช่ไหมล่ะ อืม ฉันจำนายได้ที่ pokemon สแควร์ ที่จัมพลัฟมันไม่ช่วยนายอ่ะดีนะมันบอกชื่อลืมชื่อไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่จัมพลัฟนายคือจัมพลัฟที่ไอชิฟฟรีมันไม่ยอมช่วยนายฟรีอ่ะ ใช่แล้ว แต่ชิฟฟรี ไม่ได้กลับมาเลยนะหลังจากที่ไปช่วยแล้วอ่ะ ฮะ จริงเหรอเนี่ย นี่มัน เรื่องใหญ่นะเนี่ย เพื่อนของเราอ่ะติดอยู่ที่โขดหิน มันต้องมีลมอ่ะถึงจะช่วยได้ แต่ว่าท้องฟ้ามันมีแต่เมฆฝนฟ้าผ่าเต็มไปหมดเลย ลมก็ไม่มา ไม่มีสายลมเลยเหรอเนี่ยเราต้องทำไงดี มันแปลกมาก ชิฟตรี น่าจะสร้างพลังลมได้ เราคิดว่ามันน่าจะช่วยพวกเราได้ช่วยเพื่อนเราได้ แต่ว่าชิฟตรีก็ยังไม่กลับมาเหรอ มันฟังดูแปลกจังเลยอ่ะ มันแปลกมากๆ เกิดอะไรขึ้น แต่ว่า มันเป็นโอกาสให้เรา ได้ไปช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยากแทน ฉันเห็นหน้านายดีใจฉันก็รู้แล้วว่านายอ่ะ ดีใจที่ทุกคนอื่น ดีใจที่คนอื่น ตกทุกข์ได้ยาก นายจะไปช่วยฟรีเหรอเนี่ยขอบใจมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนฉันยังไม่พูดว่าฉันจะช่วยฟรี แต่เราจะไปช่วยก่อนใช่ไหมซูโม่ แน่นอน สงสัยจริงๆเลยเนี่ยว่าจะทำยังไงถึงจะไปเล่น side quest ได้โดยที่ไม่มีเนื้อเรื่องหลัก แต่ว่าจะขอ หยุดคลิปไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยว มาดูกันว่าจะต้อง ไปเล่น side quest ได้ไหม สำหรับวันนี้ ลาก่อย ไว้เจอกันใหม่ ลาก่อย วู้ฮู้